เส้นขนมจีนของเราเองค่ะ ขนมจีนแม่โรสพาแซบค่ะพี่น้อง เส้นยาวเหนียวนุ่ม อืม แซ่บค่ะ ขออนุญาตใส่มือแล้วค่ะพี่น้อง อืม แซ่บมาก พี่น้องผู้ใดสนใจสั่งซื้อได้เลยค่ะ ขนม